ทีนี้เรามาลองมาดูซิว่าแล้วไอ้เจ้าเครื่องมือ Design Thinking ซึ่งเป็นหนึ่งในเครื่องมือที่ นวัตกรทั้งหลายนะใช้สร้างนวัตกรรมเนี่ยเรา apply เครื่องมือนั้นนะมาใช้กับห้องสมุดเราได้ยังไงนะคะ อย่างที่บอกไปแล้วว่า Design Thinking เนี่ยโฟกัสที่ User Center ใช้มนุษย์เป็นศูนย์กลาง เราก็ดูซิว่า คนที่มาใช้บริการห้องสมุดเราเนี่ยเรายึดเขาเป็นศูนย์กลางเนี่ยเราจะปรับปรุงอะไรเพื่อพวกเขาได้บ้างนะคะ เราต้องเรียนรู้จาก User จริงๆนะคะโฟกัสไปที่ความต้องการที่แท้จริงของผู้ที่มาใช้บริการห้องสมุดจริงๆเลยนะคะโดยที่เรียนรู้เกี่ยวกับพวกเขานะคะแล้วก็วางความคิดเห็นส่วนตัวลงนะคะทำใจเป็นกลางนะคะสัมภาษณ์สังเกตพฤติกรรมนะคะฟังเขาเยอะๆนะคะลองสังเกต journey ของผู้ที่จะมาใช้บริการ journey หรือ user journey นะคะก็คือขั้นตอนแผนที่เส้นทางการใช้บริการ Product หรือว่า Service อย่างใดอย่างหนึ่งนะคะ User Journey ก็คือเส้นทางหรือประสบการณ์การใช้บริการห้องสมุด ถ้าเกิด apply กับห้องสมุดนะ Design Thinking for Library นะโดยเริ่มตั้งแต่การใช้บริการผ่านระบบออนไลน์ของห้องสมุดนะคะจนกระทั่งเขาเข้ามา visit ห้องสมุดนะคะระหว่างที่เขาอยู่ในห้องสมุดนะคะเขามีพฤติกรรมยังไงนะคะพฤติกรรมการใช้บริการต่างๆนะคะสิ่งที่เขาสนใจคืออะไรนะคะสื่อต่างๆนะคะนอกจากหนังสือเขาสนใจสื่ออะไรบ้างนะคะจนกระทั่งยืมแล้วก็ออกจากห้องสมุดไปนะคะ User Journey เกิดตั้งแต่ก่อนที่เขามาใช้บริการห้องสมุดเลยนะ ไม่ใช่ว่าแบบเขาเดินเข้ามาในห้องสมุดเราถึงจะนับหนึ่งไม่ใช่นะคะมันนับหนึ่งนับขั้นตอนแรกตั้งแต่ ก่อนที่เขาเข้ามาใช้บริการแล้ว จนกระทั่งเขากลับไปนะคะไม่ใช่ว่าออกจากห้องสมุดไปแล้วก็คือสุด journey ก็ไม่ใช่อีกนะคะ journey มันมีต่อไปเขากลับไปถึงบ้านแล้วเนี่ยเขาใช้สื่อหรือว่าหนังสือหรืออุปกรณ์ที่ยืมจากห้องสมุดเราไปยังไงเขา reference หรือว่าเขา recommend ห้องสมุดของเราให้กับคนอื่นมาไหมอะไรอย่างเงี้ยนะคะ journey ก็จะครอบคลุมไปถึงตรงนั้นเลยนะคะทีนี้เรามาดูนะการคิดเชิงออกแบบเนี่ยก็เป็นหนึ่งในแนวคิดนะคะที่ช่วยพัฒนาการให้บริการของสมุดนะคะด้วยการทำความเข้าใจความต้องการของผู้ใช้บริการจริงๆนะคะ ในการจะสร้าง นวัตกรรมการบริการนะคะก็คือเราต้องให้ชุมชนหรือผู้ใช้บริการเนี่ยมีส่วนร่วมนะคะด้วยแนวคิดของการที่มีผู้ใช้บริการเป็นศูนย์กลางนะคะต้องคำนึงถึงว่าผู้ใช้ของเราเนี่ยมีหลายช่วงอายุวัยนะเพศอาชีพทักษะนะคะระดับการศึกษาที่แตกต่างกันนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ย journey ของแต่ละคนนะก็จะแต่ละกลุ่มเนี่ยก็จะไม่เหมือนกันนะคะเราก็ต้องศึกษานะคะเพราะว่าเราก็ต้องดูว่าห้องสมุดเราเนี่ยให้บริการประชาชนเนี่ยอยู่แล้วล่ะทุกกลุ่มเราไม่ได้จำกัดว่าเราให้เฉพาะกลุ่มไหนถูกไหมเราก็ต้องทำการศึกษาทุกกลุ่ม ผู้ใช้บริการห้องสมุดเรานะคะไม่ใช่แค่ว่าเขาเดินเข้ามานั่งอ่านหนังสือแล้วก็เดินออกไปคือจริงๆมันไม่ได้มีแค่นั้นหรอกนะคะผู้ใช้บริการห้องสมุดเนี่ยมีพฤติกรรมให้เราศึกษาได้เยอะกว่านั้นเยอะถ้าเราจะเก็บข้อมูลจริงๆนะมันละเอียดมากนะคะเราศึกษาตั้งแต่ก่อนที่เขาจะมาใช้บริการห้องสมุดของเราเลยด้วยซ้ำไปนะคะเช่นเขารู้จักห้องสมุดเราได้ยังไงรู้จักจากสื่อไหนนะคะเขาเดินทางมาห้องสมุดเราได้ยังไงนะคะมารถหรือมา BTS หรือมายังไงนะคะเขามีวัตถุประสงค์หรือจุดประสงค์อะไรที่มาใช้บริการห้องสมุดเราเนอะอาจจะมาอ่านหนังสือมานั่งรอเพื่อนมานั่งทำงานมายืมหนังสือมานั่งชิลเอาท์มาหาความรู้หรืออะไรเนี่ยเราก็ต้องศึกษาวัตถุประสงค์เขาด้วยนะคะเขาสมัครสมาชิกเราหรือเปล่าเราอยากได้สมาชิกเยอะๆเขามาสมัครไหมนะคะแล้วห้องสมุดเรามีกิจกรรมเยอะแยะมากมายที่อยากให้ประชาชนมาร่วมเขาร่วมไหมกิจกรรมต่างๆที่เราสร้างขึ้นมาเนี่ยให้เขามีส่วนร่วมเนี่ยเขาได้มาร่วมหรือเปล่านะแล้วเขาใช้บริการแล้วเขาจะย้อนกลับมาอีกไหมนะคะแล้วเขาจะแนะนำห้องสมุดเราให้คนอื่นรู้จักไหมแล้วเขาจะไปเขียนรีวิวห้องสมุดเรายังไงอะไรอย่างเงี้ยนะคะสารพัดนะคะพวกนี้ก็คือเป็น journey ที่เราจะต้องศึกษาก็ขออนุญาตยกตัวอย่างนิดนึงละกันขออนุญาตยกตัวอย่างเป็นคนที่เพิ่งเริ่มทำงานใหม่ๆละกันนะกลุ่มนี้เขารักความก้าวหน้าเขารักการเรียนรู้นะคะมันก็จะเป็นกลุ่มคนที่เราเห็นภาพได้ชัดนะคะ เราก็ต้องมาดูซิว่ากลุ่มคนที่เริ่มต้นทำงานเนี่ยเขาต้องการอะไรนะเขาต้องการ upskill ต้องการเติบโตก้าวหน้าในอาชีพต้องการพัฒนาตัวเองนะต้องการหาความรู้นะคะในขณะเดียวกันพวกนี้เขาชอบเข้าสังคมด้วยนะเขาก็อยากจะหาที่ chill out ด้วยนะอยากต้องการคุย up ความรู้ตัวเองตอนนี้มันก็มีเรื่องของบอร์ดเกมนะคะที่ เด็กรุ่นใหม่ชอบเล่นกันเป็นไปได้ไหมที่เราจะมีบอร์ดเกมด้วยนอกจากมีแค่หนังสืออย่างเดียวนะเขาก็จะมาพร้อมเพื่อนๆของเขาเพราะว่าการเล่นบอร์ดเกมมันก็ไม่ได้ใช้เสียงดังอะไรมากในห้องสมุดบางที่ของต่างประเทศนะเขาก็มีบริเวณสำหรับใช้เสียงดังได้เหมือนกันนะคะไม่ใช่ว่ามาห้องสมุดนี้ต้องทำเงียบกริบตลอดเวลาชุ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 เหมือนกับเป็นห้องสมุดมหาวิทยาลัยอยู่ตลอดเวลาห้องสมุดเราอ่ะอาจจะคิดนอกกรอบไปด้วยได้เหมือนกันนะคะอย่างเช่น มีบริเวณที่สามารถจะคุยกันได้เสวนาได้ส่งเสียงได้ มีบริเวณที่เงียบได้ด้วยนะคะ อย่างที่ยกตัวอย่างไปว่ากลุ่มคนที่เขาเพิ่งเริ่มทำงานใหม่ๆเนี่ยพวกนี้เขาจะมีไลฟ์สไตล์นะเราต้องทำความเข้าใจไลฟ์สไตล์ของเขาด้วย เขามีไลฟ์สไตล์อะไรบ้างนะคะห้องสมุดของเราตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์เขาได้ไหม ไม่ใช่ว่ามีแค่หนังสือให้เขามาหาความรู้อย่างเดียว คนกลุ่มนี้เขาสามารถหาความรู้ได้จากหลากหลายอย่างกิจกรรม เอางี้ดีกว่าไม่ใช่แค่จากการอ่านหนังสือเนาะการมานั่งทำงานเป็นลักษณะของ co-working space นะคะเราสามารถตอบโจทย์ได้ไหม หรือห้องสมุดเราเนี่ยก็ต้องทำความเข้าใจด้วยว่าคนรุ่นใหม่เดี๋ยวนี้ชอบทานกาแฟดื่มกาแฟเนาะพอดื่มกาแฟก็จะมีเบเกอรี่อะไรตามมาเนาะเป็นไปได้ไหมที่เราจะมีคาเฟ่หรือมี coffee shop ร้านกาแฟอยู่ด้วยนะคะหรือยกตัวอย่างนะคิโนคุนิยะที่พารากอนนะเขาก็จะมีเอาหนังสือไปนั่งอ่านแล้วก็นั่ง ดื่มกาแฟไปนะคะยกตัวอย่างเอาตัวอย่างมาจากร้านหนังสือด้วยก็ได้นะร้านที่เขาขายหนังสือนะว่าเขามีอะไรบ้างนะคะบางคนที่เขารักหนังสือชอบหนังสือหรือเป็นหนอนหนังสือเนี่ยเขาสามารถเข้าไปอยู่ในร้านขายหนังสือได้เป็นวันๆเขาไม่ได้นึกว่าร้านหนังสือคือสิ่งที่เขา อะไรที่เขาจะต้องรีบเข้าไปซื้อหนังสือแล้วออกมาบางที perception ของเขาอ่ะเหมือนกับร้านหนังสือเหมือนเป็นห้องสมุดของเขาด้วยเหมือนกันบางทีเขาอาจจะไม่ได้ซื้อหนังสือนะเขาก็ไปแบบยืนอ่านนะคะหรือถ้าร้านหนังสือนั้นก็มีมุมกาแฟเขาก็หยิบหนังสือเล่มนั้นแล้วก็ไปนั่งอ่านนะคะแล้วก็ซื้อกาแฟนะคะเขาทำรายได้ไม่ได้จากการขายหนังสืออย่างเดียวตรงๆเขาอาจจะทำรายได้จากโอเคขายหนังสือให้คนกลุ่มนี้ไม่ได้ก็ขายกาแฟขายขนมได้นะคะมันก็เป็นรายได้เหมือนกันนะคะนี่เราก็มองหลายๆมุมนะคะทีนี้เนี่ยก็คือเราอาจจะเพิ่มบริการอื่นๆเช่นคนกลุ่มนี้เนี่ยบางทีเขาชอบสังสรรค์ชอบรู้จักสร้าง network สมัยนี้มันก็เป็นยุคของการสร้าง network นะคะเป็นไปได้ไหมที่เราอาจจะมี อีเวนต์บ้างนะคะมีเวิร์กช็อปแล้วก็ทำเหมือน TED Talk ก็คือมี ผู้พูดนะคะ speaker มาพูดให้คนกลุ่มนี้ฟังนะคะเป็นการ upskill พวกเขานะคะห้องสมุดหลายๆที่นะคะก็มีแนวทางการสร้างรายได้ถึงแม้ว่าห้องสมุดเราจะไม่ได้เน้นเรื่องของ profit มากนะคะแต่ว่าเราก็สามารถจะ สร้างรายได้เพื่อเอารายได้ไปทำอย่างอื่น การมี co-working space เนี่ยก็จะช่วยให้ คนดึงดูดนะคะคนโดยเฉพาะกลุ่มคนทำงานเนี่ยเข้ามานั่งคุยกันนะคะแล้วก็เขาก็จะมากันเป็นกลุ่มมานั่งทำงานมามี network กันนะคะสามารถทำให้เราสร้างอีเวนต์อะไรต่อมีอะไรเพิ่มขึ้นได้อีกนะคะบางทีอีกกลุ่มหนึ่งก็อาจจะเป็นกลุ่มที่ พ่อแม่นะคะที่มีลูก ปฐมวัยนะคะก็คือระดับอนุบาลระดับประถมที่ต้องการปลูกฝังให้ลูกรักการอ่านนะคะก็สามารถจะมาใช้บริการห้องสมุดได้ไม่ใช่ห้องสมุดเนี่ยมีไว้สำหรับผู้ใหญ่เท่านั้นนะคะเด็กก็มาได้ห้องสมุดต่างประเทศเนี่ยมีมุมสำหรับเด็กด้วยซ้ำไปนะคะมีเฟอร์นิเจอร์ที่ตกแต่งสีสันต่างๆเหมือนสีลูกกวาดเลยนะดึงดูดเด็กนะคะฝึกให้เด็กเป็นเด็กที่มีสมาธิไม่ใช่เด็กสมาธิสั้นเนาะหรือสามารถจะรักษาเด็กสมาธิสั้นให้เป็นเด็กที่มีสมาธิได้ด้วยหนังสือนะคะเขามีบริการห้องสมุดเคลื่อนที่ด้วยนะคะห้องสมุดนอกสถานที่นะคะแล้วก็ บางทีก็ห้องสมุดเนี่ยก็สามารถจะไป network กับโรงเรียนต่างๆนะคะให้มา ใช้บริการให้มาทำกิจกรรมนะคะร่วมกับห้องสมุดนะคะเราสามารถจะใช้แนวคิด Design Thinking นะคะในการสร้างบริการเพิ่มเติมเพื่อตอบโจทย์กลุ่มลูกค้าได้ทุกกลุ่มนะคะแล้วก็เป็นการเพิ่มให้คนมารู้จักห้องสมุดเรามากขึ้นนะคะแล้วก็ขยายฐานผู้ใช้บริการให้มากขึ้นได้ด้วย